ค่ะ test เครื่อง K เก้า pro plus นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันนะคะ อันนี้เสียบปลั๊กไว้แล้วนะคะ เปิดเครื่องปุ่มบนเลยค่ะ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็จะมีเสียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test อุณหภูมิที่แตกต่างนะคะ อุณหภูมิปกติก่อนนะคะ อันนี้ใส่น้ำยาไปแล้วนะคะ แอลกอฮอล์ไปแล้วค่ะ
อุณหภูมิร่างกายปกติ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลอง test อุณหภูมิสูงกันนะคะ อันนี้ใช้น้ำร้อนนะคะ เรากำแก้วน้ำร้อนนะคะ ซึ่งร้อนมาก
อุณหภูมิร่างกายสูง
นี่นะคะ เป็นอุณหภูมิสูงนะคะ ถ้ามีไข้ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อุณหภูมิร่างกายสูง
ค่ะ เครื่องจะแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ เอ่อ เวลาติด